คนดูผู้นั้นคนมาของนางเต่านางเต่าสมัยแต่ก่อนก็มีแต่ว่าเขาไปเปรียบเทียบที่นางเต่า นางเต่าเขาเป็นเรียนก่อนที่คนเยอะ เพื่อหนึ่งสองกันเป็นเป็นนางเต่า รวมมาหาคนคนหัวคนสอนหลาย ไม่ใช่เรียน ถ้าของเพียงเป็นอย่างที่ทางความหมายตาของคนการเรียน ยกทางยาวเป็น จากของโอ้ มาเด้อผู้ใดว่าค่อยสำบายกันนะแห้งแต่เข้ามาไกลๆผู้ใดว่าสำบายแห้งเข้ามาไกลๆมันจะได้อยู่ดีมีแห้ง ผู้ใดว่าท่านได้รวยก็ขยับเข้ามาไกลๆจะได้ร่ำได้รวยกว่าเก่า
ผู้ใดก็โยมขวัญชื่ออะไร
ชะนันทัศน์ จะได้อยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนฟังอีสานรู้เรื่องไหมเนี่ย ฟังอีสานออกไหม โยมฟังอีสานออกไหม ได้อยู่เนาะ
โอ้ยแม่นขวัญเจ้าบ่อยู่นอพ่อนอแม่นขวัญเจ้าเลี้ยงนี้ แม่นขวัญเจ้าได้เลี้ยงนี้ ไปเลี้ยงไปตรงหน้าขวัญเจ้าให้เต้ามาเด้อให้มา อยู่ในกิน ให้มาอยู่ใน
มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญอยู่ทางไหนก็มาเด้อ
ว่า เจ้าเอามาเด้
แขนเอาลูกเอาหลานเด้อญาติโยมทุกคนทุกคน
อ ทานนอนเตือนให้เจ้าเห็นเงินเต็มผ้าเด้อพ่อเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อแม่เด้อเด้อคณะสาธาเด้อยำเจ้านอนเตือนให้เงินเต็มผ้าเงินเต็มกระเป๋าตึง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 
มาเด้อขวัญเอ้
อันเจ้ารับตายเจ้าฟ้า
ย
เป็นไว้แก้วให้เจ้าข้าแก้วกะมวนเพียรมีของกินโยมผู้มาในทำบุญเงินนี้วันสารหบูชาให้พวกท่านทั้งหลายให้จากโรคภัย พยาธิใหญ่ เด้อพ่อเด้อแม่เด้อ หายจากโรคจากภัยเด้อ สาธุมี เงินล้านให้พวกเจ้ามี โชคชัยชนะ โชคชัยก็ให้มีโชคลาภก็ให้ได้เด้อ เฮ็ดอันใดทำได้ก็ให้ได้สมดังใจปรารถนาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆา นุภาเวนะขอท่านทั้งหลาย คณะสัทธามาใน มือนี้วัดธรรมนิมิตวนารามมีประธานสงฆ์พระครูพระเกียรติศักดิ์ญาณทโลผู้เป็นพระเจ้าเป็นเจ้าอาวาสแห่งนี้ให้ท่าน จงมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงหรือรังกันกับญาติโยมให้อยู่ ไป มีความสุขนำกัน
ปลูกได้ครับ
พบนิรภารติกาเทน บรบนสมบูรณ์แล้วเสียลงกันเอิ้นควรไว้เพียงสำนี้ ก่อนเดินนา สถาน อยู่ดีมีแห้งเด้อด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย
พี่นัดกับเจนมานะ
มีคุณพระพุทธมีคุณพระธรรมมีคุณพระสงฆ์พร้อมทั้งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนให้พวกท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาลานามัยและปฏิภาณสมบัติโภคทรัพย์อันประเสริฐปรารถนาสิ่งใดทำการสิ่งใดนึกคิดสิ่งใด จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเถิด
สาธุ
หลังจากนั้นคณะจิตศรัทธาจุดธูปจุดธูปด้วยเก้าดอกจุดธูปเก้าดอก ญาติโยมจุดเทียนเสร็จสับเรียบร้อยจุดธูปเก้าดอกปักไว้ตรง หน้าพระประธาน อันนเมตังสเมตา ภาทัน ตัง อวิคิตาจิตตาปริตังบนัน โต สักเข กาเมจโลเปคิริสิขารตเตจันตริเค วิมา เน มาจยันโตเทวาชรธรวิสเม ยะขะคันธาพนา คัง เตทันตาสันติเกยังโมนิวรวัจนังสาทวเม สุนันโต
อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ บุพพวลานิ จตุปัจจยานิขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดได้รับ ซึ่งภัตตาหาร ผ้าอาบน้ำฝน
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สัพพสังฆา โน ภาเวนะสตาโสติ ภาวันตุเต
ต่อไป รับน้ำมนต์วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้าใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ
จงโปรด โท
ให้เขาเหล่านั้น
ให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
ให้กับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมใด
เพื่อต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งการอภัยทานนี้
แห่งการอภัยทานนี้
ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบ
ใคร ใครใคร
ที่ไกลไกล
ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม
ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
อาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติราโส ยถา โอ้ภาวนาตั้งแต่วันที่หนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งอาหลวงพ่อนิมนต์จะยันโตในเรื่องจังหวัด ชยันโดโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวันตโนเทวันตวันวิชโยโหนิชยานสุจยมังคะเลนะปราชิตปาลังเกเสเสปัตวิโภคะเรนะพิเสเกสามโพนานังอาคามาโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโนจะสุเยนังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิ ปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตาเท ปทาคิเน ยันโตโพธิยามุเลสังกยานันนันทิวันตโนเนวันตวันวิชโยโหนิจยานสุจยมังคะเลนะปลาจิต
ลังลังเกเสเสปัตตังเวโปกะเล
อภิเสเก
สัพพพุทธานังอังกังปันโตปโมตติสุนังกังตังสุมังคลังสุปังปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปดังกินังกายกรรม วาจากรรมังปดังกินังปดังกินังมโนกรรมังปณิเต
เต
ปดังกินาปดังกินา
ทิกา
ตวานรพันตันเท ป ดังกิเน โม กรามละพระสัมมา ละสัมพุทธาวิเศษสุดสายคนทันละพองอำไพ ละเลินวิไล ในโลกาเลินวิไล ในโลกา ปัญญาละบุญเป็นเลิศละเสนพระเสริฐละเลิศนักหนา กรุณา ละบุญนำมาละน้อมบูชาพระนม ก่อนน้อมบูชาพระนม ก่อนพระบริสุทธิคุณละลามละพร้อมศีลธรรมประกาศกำจรเวสุละเสนสงวนละปานมก่อนนบไหวบูชาพระนมก่อนนบไหวบูชา พระธรรมละบุญสูงส่งละนำมงคลดำรงพระสารโอพร้อมละบมใจกายละมีความสุขเจริญในธรรมมีความสุขเจริญในธรรมเพิ่มพูนละปัญญาเกิดละแสนประเสริฐละโอประธรรมคนค่าคงค่าน้อมนำละคุณอานันต์แผ่ไพศาลคุณอานันต์แผ่ไพศาลพระสงฆ์ละดำรงศาสตร์ละทันประการพระศาสนา พระวินัยท่านนำลงนาท่านสร้างศรัทธาแก่มวลชนท่านสร้างศรัทธาแก่มวลชน คงคาขอน้อมบูชาขึ้นไหววันทาโดยจิตจำนนขอให้ข้าน้ อยได้พ้นวัฏสงสารนิพพานเถิดวัฏสงสารนิพพานเถิด จงบรบนเดวัง ไว้ เสร็จสิ้นดี ถวาย พระพุทธรูปแล้ว จง นี้ อันละนา สถาน อยู่ นั่นเด้อ
สาธุ ก็รวยละญาติโยมรวยสุขสุขคน บ่เอิดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก ไหลมาที่มา กินยาให้โปกโจกยาให้ลงเงินเต็มโถงท่องเต็มไทยเข่าอยู่เหล่าเต็มลางอังสางนะมามีมามหามนมังสัพพะล่าพังเต็มถังอึ้งตึงสุขสุขคนเด้อญาติโยม
หกร้อยเก้าสิบ สองหมื่นแล้วนะสองหมื่นแล้วนะ
ธนาคาร
ธนาคาร ธนาคารกำลังนับเงินค่ะคุณแปม คุณแปมจะปิดยอดให้ซับแบบเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันปักเลขอะไร
เออ
ห้าหมื่นป่ะแปมปิดยอดเลย เขาบอกว่าใครปิดกองบุญร่ำรวยแบบพระศิวลีต่อยอดค่ะอีกประมาณสามร้อยกว่าบาทค่ะ ต่อยอดค่ะต่อยอด
<laughs>
อันนี้อะไร
อ่า
ต่อยอดค่ะต่อยอดค่ะ พี่สมพี่สมพี่สมเท่าไหร่วันหนึ่งเก้าสามหมื่นหกพี่ ต่อยอดค่ะต่อยอด
โอ้ต่อยอดร้อยหนึ่งอ่า อ่าพี่สมแล้วก็น้องเจนคนละร้อย
ให้ครบสามหมื่นหกค่ะสามหมื่นหก
อ่าน้องธัญพัฒน์อีกหนึ่งร้อย
ต่อยอดเท่าไหร่เลยสามหมื่นหกอยากได้สามหกเก้าเก้า
หวยออกไปแล้วนี่
ค่ะ
ขาดเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
ขอนขาดเท่าไหร่
ขาดเท่าไหร่สามหกเก้าเก้า พี่จิ๊บจะปิด เขาบอกว่าใครปิดกองบุญ
เอ้ยมีกี่ปิด
ร่ำรวยแบบภาษี
โอ้โหสาธุเจ๊กิ๊ฟ ไม่อยากรวยอยากอยากอาศัยเพื่อนกินมากกว่า อยากให้เพื่อนรวยค่ะอยากอาศัยเพื่อนกินค่ะ อาศัยพี่ๆกิน
เท่าไหร่ครับผม
เดี๋ยวกำลังไล่ค่ะไล่ยอด
ใจร้อนใจร้อนไม่ได้อยากจะไม่ได้เลยครับ
ขวัญบอกพี่สมถอดทองมาเลยค่ะ ถอดทองมาดีกว่า
อีกหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้าใครจะปิดคะหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า
อุ้ย
อุ้ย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 มาแล้วอุ้ย
ไม่ถอน
ไม่ถอน
ขาดเก้าเก้าเลยพี่ให้เก้าบาทนะเก้าบาทพี่ให้เก้าบาท
อะไรเก้าบาทไม่มี
โอ้เก้าบาทพี่มีแต่คนจะปิดเก้าบาท
เก้าบาทพี่พี่พี่ให้ห้าร้อยเก้าบาท
ให้เก้าสิบตามไม่อีกเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าบาทพี่กิ๊ฟอ่ะ
ขายเก้าบาทแล้วอะไรแปดพันแปดอยู่ไหน
แปมไปตู้ เอ ที เอ็ม สิ
ว่าใครจะเป็นคนปิดนะคะคนปิดนี่คือ รวยรวยเรื้อรัง
แม่พันเนี่ยนี่ก็ยอด
เอาแม่พันต่อยอด โอ้แม่พันต่อยอดเพิ่ง
สามหมื่นห้าพัน
อ่าคุณ
มีเขตอีก
สาธุ
สาธุปิดยอด
สามพันหนึ่งหมื่นสามพันสามหมื่นสามพันหนึ่งสามสามศูนย์สามสามศูนย์ อ่ะสามสิบสอง อ่ะหนึ่งสามสามศูนย์
หนึ่งสามสามศูนย์
สามพัน จะเป็น หนึ่งสามสามศูนย์
สามศูนย์ก็สวย เลขสามศูนย์ก็สวย เออสามศูนย์สวยงาม
พันไอ้หนึ่งหมื่นสามพันสาม
ครับ แมนอยู่บ่ครับ เลขยอดยอดกองเงินนี่เนาะ
แต่ว่าวัดป่าอะไรดิ
เออกันร่วมกันเอาเบิ้งเบิ้งตัวเลขอีกทีนึงครับ
หนึ่งสามสามศูนย์หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ
อ่าสาธุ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 
จับจับตัวได้ไหม
มันจับมันจับมาพี่นัทมาพี่นัท มาจับจับจับ
เอาชุดเล็กชุดใหญ่
ชุดเล็กชุดใหญ่
ได้หมด
ได้ที่ถูกรางวัลอ่ะ
ได้หมดสดสดชื่น
ใช่ไปถึงคนตัว
อ๋อเราบอกว่าชุดไหนชุดใหญ่ชุดเล็ก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินัง
สุทินาง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวะหาวหัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพายะปัจจโยโหตุ
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบพระศรีอาน
ขอให้พบพระศรีอาน
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเธอ
ได้
อนาคตการเบื้องหน้าโน้นเธอ
แล้วก็บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดที่อยู่
เกิดวันที่
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยทั้งหมด
ปัจจัยทั้งหมด
สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถวายเป็นพุทธบูชา
เป็นถวายเป็นพระบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ถวายแก่วัดธรรมนิมิตวนาราม
ถวายแด่วัดธรรมนิมิตวนาราม
ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้
ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้
จงส่งผลให้ข้าพเจ้า
จงส่งผลให้ข้าพเจ้า
ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ
พร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ
ธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
โภคทรัพย์สมบัติ
โภคทรัพย์สมบัติ
รูปสมบัติ
รูปสมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
ปิดอบาย
ปิดอบาย
ไปนิพพาน
ไปนิพพาน
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
เจริญทั้งทางโลกทางธรรม
เจริญทั้งทางโลกทางธรรม
ขอท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ขอท่านท้าว
จตุโลกบาลทั้งสี่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
ท่านพญายมราช
ท่านพญายมราช
และบริวาร
และบริวาร
จงมาอนุโมทนาบุญ
จงมาอนุโมทนาบุญ
และเป็นสักขีพยาน
และเป็นสักขีพยาน
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีความทุกข์
มีความทุกข์ ดวงตก จิตตก
ทำอะไรติดขัด
อะไรติดขัด
ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้
ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้
จงปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
จงปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เสนียดจันไร
เสนียดจันไร
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
สิ่งไม่ดีทั้งหลาย
สิ่งไม่ดีทั้งหลาย
หากมีติดตามตัวข้าพเจ้ามา
หากมีติดตัวข้าพเจ้ามา
ได้โปรดปัดเป่า
ได้โปรดปัดเป่า
ออกไปจากตัวข้าพเจ้า
ออกไปจากตัวข้าพเจ้า
ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเดินทางไปที่ใด
ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเดินทางไปที่ใด
ขอให้เจอแต่กัลยาณมิตร
ขอให้เจอแต่กัลยาณมิตร
ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้กับข้าพเจ้า
ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้กับข้าพเจ้า
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ไม่ว่าข้าพเจ้าจะทำกิจการงานใด
ไม่ว่าข้าพเจ้าจะทำกิจการงานใด
ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
เวลานี้
เวลานี้
ด้วยเธอ
ด้วยเถิดสาธุ
รวยเรื้อรัง อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
จะได้เห็น สาธุ สาธุ